รายงานประเมินโครงการและกิจกรรมคณะทรัพยากรธรรมชาติ ประกอบการประชุมประจำเดือนกันยายน 2566 ตามพันธกิจดังนี้ พันธกิจบริการวิชาการและถ่ายทอดเทคโนโลยีสู่สังคม วันที่ 15 กันยายน 2566 คณะทรัพยากรธรรมชาติ นำโดยผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.ไกรศรี ศรีทัพไทย รองคณบดีฝ่ายพัฒนานักศึกษา พร้อมด้วยคณาจารย์และเจ้าหน้าที่ จัดโครงการวัยเรียนวัยใสใส่ใจเพศศึกษา ให้กับนักศึกษา โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อให้นักศึกษาหรือเยาวชนมีความรู้ ความเข้าใจเรื่องเพศศึกษา และพัฒนาการของตนเองเมื่อเข้าสู่วัยรุ่น และเพื่อให้นักศึกษาเยาวชน มีความรู้และทักษะในการจัดการกับสถานการณ์ที่เกี่ยวข้องกับเรื่องเพศ ตระหนักถึงความสำคัญของการเห็นคุณค่าในตนเอง และสร้างความภาคภูมิใจในตนเอง โดยมีผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.รักวรินทร์ วรรณศิลป์ อาจารย์สาขาแพทย์แผนไทย เป็นวิทยากรในการบรรยาย ณ ห้องประชุมภูส้มโฮง คณะทรัพยากรธรรมชาติ มทร.อีสานวิทยาเขตสกลนคร วันที่ 15 กันยายน 2566 คณะทรัพยากรธรรมชาติ นำโดยผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.พิเชษฐ์ เวชวิฐาน คณบดีคณะทรัพยากรธรรมชาติ พร้อมด้วยคณาจารย์และเจ้าหน้าที่ จัดประชุมผลดำเนินการของเครือข่ายคลัสเตอร์สมุนไพรสกลนคร 2565 โดยเป็นการประชุมพูดคุยในแผนการดำเนินงานของเครือข่าย ตามแผน 5 ปี ทิศทางการดำเนินงานคลัสเตอร์สมุนไพรปี 2566 ถึง 2567 การนำแผนสู่การปฏิบัติเช่น การกำหนดฐานของกลุ่มต้นแบบ การคัดเลือกกลุ่ม ชุมชนต้นแบบ การเก็บข้อมูลสมุนไพรอย่างเป็นรูปธรรมเป็นต้น เพื่อให้การเป็นไปด้วยความเรียบร้อย ซึ่งได้รับความร่วมมือจากเครือข่ายเป็นอย่างดี ณ ห้องประชุมภูเม่าหลวง คณะทรัพยากรธรรมชาติ มทร.อีสานวิทยาเขตสกลนคร วันที่ 20 กันยายน 2566 คณะทรัพยากรธรรมชาตินำโดย คณะผู้บริหาร คณาจารย์ เจ้าหน้าที่และนักศึกษา ดำเนินการจัดโครงการคาราวานสุขภาพเคลื่อนที่วิถีไทย ในการออกให้บริการวิชาการ เพื่อเป็นการถ่ายทอดความรู้ทางด้านการแพทย์แผนไทย ด้านสุขภาพ ความงามและบริการด้านการนวดเพื่อสุขภาพ ให้กับคุณครู นักเรียน ตลอดถึงประชาชนภายในพื้นที่ ณ โรงเรียนช้างมิ่ง พิทยานุกูล ตำบลแร่ อำเภอพังโคน จังหวัดสกลนคร วันที่ 22 และ 25 กันยายน 2566 สาขาการแพทย์แผนไทย นำโดยผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.รักวรินทร์ วรรณศิลป์ คณาจารย์แพทย์แผนไทย นักศึกษาและเจ้าหน้าที่โรงพยาบาลการแพทย์แผนไทยสกลนคร หลวงปู่แฟบสุภัทโท ร่วมออกให้บริการวิชาการโครงการการสร้างเสริมสุขภาพและป้องกันโรคนิ้วล็อก ภัยเงียบของทุกวัย ครั้งที่ 3 วัตถุประสงค์เพื่อบริการความรู้ด้านสุขภาพ เพื่อถวายเป็นพระกุศล โดยในกิจกรรมจะประกอบไปด้วย การพอกมือด้วยสมุนไพร การสปามือด้วยพาราฟิน การสอนท่าบริหารป้องกันนิ้วล็อก ณ โรงพยาบาลการแพทย์แผนไทยสกลนคร หลวงปู่แฟบสุภัทโท พันธกิจทำนุบำรุงศาสนาอนุรักษ์ศิลปวัฒนธรรม และรักษาสิ่งแวดล้อม วันที่ 21 กันยายน 2566 คณะทรัพยากรธรรมชาตินำโดย คณะผู้บริหาร คณาจารย์ และเจ้าหน้าที่ เข้าร่วมแสดงมุทิตาจิตแด่ผู้เกษียณอายุราชการ และร่วมโครงการสร้างเสริมคุณภาพชีวิตสำหรับบุคลากรทางการศึกษา โดยได้รับเกียรติจากผู้ช่วยศาสตราจารย์นายสัตวแพทย์ ดร.ชเวงสารคล่อง รองอธิการบดีประจำวิทยาเขตสกลนคร เป็นประธานกล่าวเปิดงานการจัดโครงการในครั้งนี้ พร้อมทั้งคณะผู้บริหาร เป็นตัวแทนกล่าวแสดงมุทิตาจิตแก่ผู้เกษียณอายุราชการ โดยกิจกรรมได้มีพิธีทำบุญตักบาตรพระภิกษุสงฆ์จำนวน 9 รูป ถวายสังฆทานภัตตาหารเช้า และได้มีพิธีบายศรีสู่ขวัญ และมอบของที่ระลึก ให้กับผู้เกษียณอายุราชการ ซึ่งคณะทรัพยากรธรรมชาติ มีบุคลากรทั้งหมด 3 ท่านที่เกษียณอายุงานได้แก่ อาจารย์พัชรินทร์เอกปริญญา อาจารย์ประจำสาขาสัตวศาสตร์ นายชัยวัฒน์ลีทอง เจ้าหน้าที่ และนายสนิทคำลือฤทธิ์ เจ้าหน้าที่ ณ ห้องประชุมภูส้มโฮงคณะทรัพยากรธรรมชาติ มทร.อีสานวิทยาเขตสกลนคร